สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเมืองหนึ่ง ที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่าอยุธยา แต่กลับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อ้อสำคัญแบบสุดๆเลย นั่นก็คือ เมืองกุยหรือกุยบุรีในปัจจุบันครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะครับ ทั้งพงศาวดารทั้งบันทึกเก่าๆ เราจะมาดูกันว่า เมืองหน้าด่านเล็กๆ แห่งนี้ กลายเป็นกำแพงมนุษย์ต้านทัพพม่าได้ยังไง
เรื่องนี้เหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยค่ะ คือหลักฐานทางโบราณคดีก็มีไม่เยอะ พงศาวดารก็พูดถึงแบบแวบๆ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าของคนในพื้นที่อีก วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อภาพพวกนี้ดูค่ะว่า ภาพของกุยบุรีจริง ๆ ในสมัยอยุธยาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมเมืองที่ดูเหมือนเป็นแค่ทางผ่าน ถึงมีความสำคัญซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดกัน
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่คำถามแรกเลย ทำไมต้องเป็นที่นี่ครับ ทำไมต้องเป็นกุยบุรี ดูจากแผนที่ก็เป็นแค่เมืองเล็กๆ ริมทะเล ไม่น่าจะโดดเด่นอะไรเลย
คำตอบอยู่ในภูมิศาสตร์ล้วนๆเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ กองทัพพม่าเวลาจะบุกอยุธยาจากทางใต้เนี่ย เส้นทางที่สะดวกที่สุดคือข้ามเทือกเขาตะนาวศรีมา
อ๋อครับ
ซึ่งช่องทางหลักที่ใช้กันมาแต่โบราณก็คือด่านสิงขร พอข้ามมาปุ๊บ เมืองแรกที่ต้องเจอแบบเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือกุยบุรีนี่แหละค่ะ
เหมือนเป็นประตูบานแรกของอยุธยาเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าประตูนี้แตกเร็วข้าศึกก็จะทะลักไปถึงเพชรบุรี ไปถึงอยุธยาได้ง่ายมาก หน้าที่ของกุยบุรีเลยชัดเจนมาก คือต้องเป็นด่านหน้าสุด คอยรับแรงกระแทก ชะลอทัพศัตรู
แล้วก็ต้องส่งข่าวให้เมืองหลวงรู้ตัวด้วย
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเป็นกันชนด่านแรกสุดของอาณาจักรเลยนะครับ แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าที่นี่เคยเป็นป้อมปราการสำคัญมันยังเหลืออะไรให้เราเห็นบ้างครับ เพราะข้อมูลบอกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าป้อมยันทัพพม่าอยู่ด้วย
ยังเหลืออยู่ค่ะ แต่สภาพปัจจุบันอาจจะไม่เหมือนป้อมในจินตนาการที่เราคิดกันนะคะ มันเป็นเนินดินขนาดใหญ่สูงสัก สี่ถึงห้า เมตร อัดแน่นด้วยหินกรวดแม่น้ำ
อืม
แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือ ข้อมูลที่บอกว่า แต่เดิมไม่ได้มีแค่ป้อมเดียวค่ะ เคยมีป้อมลักษณะนี้เรียงกันเป็นแนวยาวริมแม่น้ำกุยบุรีถึง สิบเอ็ด ป้อม
โหสิบเอ็ดป้อม ฟังดูเหมือนกำแพงเมืองจีนย่อมย่อมริมแม่น้ำเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เหลือให้เราเห็นแค่เนินดินเนินเดียว
แล้วการที่ป้อมเดี่ยวที่เหลืออยู่มันตั้งอยู่ตรงนั้น มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
มีแน่นอนค่ะ ตำแหน่งของป้อมที่เหลืออยู่เนี่ย ตั้งอยู่ใกล้กับจุดที่ชาวบ้านเรียกว่าท่าข้าม
ท่าข้าม
ก็ตรงตัวเลยค่ะ คือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่กองทัพสมัยก่อนต้องใช้ข้ามแม่น้ำกุยบุรีเพื่อเดินทัพต่อไป การมีป้อมคุมตรงนี้ไว้ก็เหมือนกับการคุมคอขวดของเส้นทางเดินทัพทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ใครคุมท่าข้ามได้ก็เท่ากับคุมการเคลื่อนไหวของข้าศึกได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แสดงว่าโครงสร้างเมืองทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อการรบเลย แต่กำแพงหรือป้อมมันต้านศึกเองไม่ได้ มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมา เพราะเอกสารที่เรามีนี่ชี้ไปที่เรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่กลายเป็นตำนานเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราพูดถึงคน เรื่องราวของกุยบุรีจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก โดยเฉพาะวีรกรรมของขุนรองปลัดชู เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปีพศ สองพันสามร้อยสอง
ก่อนเสียกรุงครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นพระเจ้าอลองพญาของพม่ายกทัพใหญ่มาตีตะนาวศรีกับมริด ทางอยุธยาก็เลยต้องส่งทัพไปต้าน
แล้วขุนรองปลัดชูเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับ ท่านไม่ได้เป็นคนเมืองกุยโดยตรงใช่ไหมครับ
ท่านเป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญค่ะ แต่มีชื่อเสียงเรื่องความกล้าหาญแล้วก็เชี่ยวชาญด้านวิทยาคม ท่านก็เลยรวบรวมอาสาสมัครฝีมือดี สี่ร้อย คน ที่เรียกว่ากองอาธมาต
กองอาธมาต
ค่ะ เพื่อไปช่วยทัพหลวงและฐานที่มั่นที่กองกำลังนี้ใช้เตรียมตัวก็คือที่เมืองกุยบุรีนี่แหละค่ะ มีบันทึกที่น่าสนใจมากว่า ท่านประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังตามความเชื่อที่วัดกุยบุรี ก่อนจะนำทัพไปรบที่อ่าวว่าขาว
เดี๋ยวสิครับ กองกำลังอาสาสมัครแค่ สี่ร้อย คน แต่รับมือกับกองทัพพม่าเต็มรูปแบบเนี่ยนะ มันมันดูเหมือนภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆเลย
ถ้ามองในแง่กำลังพลก็ใช่ค่ะ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้สู้ตามลำพัง
อืม
และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะในสมรภูมินี้มีนักรบอีกกลุ่มหนึ่งเข้าร่วมด้วย นั่นก็คือคนท้องถิ่นที่ถูกขนานนามว่าเสือกุยค่ะ
เสือกุย โอ้โห แค่ชื่อก็ดุดันแล้ว ที่มาของชื่อนี้คืออะไรครับ
ก็มาจากวิธีการรบของชาวบ้านเมืองกุยนี่แหละค่ะ พวกเขาไม่ได้ตั้งแถวรบซึ่งซึ่งหน้า แต่ใช้วิธีรบแบบกองโจร
อ่าฮะ
ใช้ความชำนาญในพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ คอยซุ่มโจมตี ตัดกำลัง ลอบตีตอนกลางคืน ทำให้กองทัพพม่าที่เดินทัพมาไกลๆ เสียขวัญแล้วก็ชะงักงันไปหมดเลย
เป้าหมายหลักของพวกเขาไม่ใช่การรบให้ชนะขาด แต่เป็นการซื้อเวลาให้ได้มากที่สุด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ซื้อเวลาเพื่อให้คนชรา ผู้หญิงแล้วก็เด็กหลบหนี และที่สำคัญคือเพื่อให้ม้าเร็วนำข่าวไปแจ้งยันเมืองหลวงได้ทัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่แค่การรบ แต่เป็นการป้องกันแบบผสมผสาน คือมีทั้งกองกำลังหลักจากส่วนกลางของขุนรองปลัดชู
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกองโจรท้องถิ่นอย่างเสือกุยคอดปั่นป่วน
มันคือภาพของระบบป้องกัน สาม ชั้นในหนึ่งเดียวเลยค่ะ คือมีป้อมปราการเป็นแนวรับทางกายภาพ มีกองทัพอาจม้าเป็นกำลังหลักในการปะทะ และที่สำคัญที่สุดคือมีเสือกุย เป็นหน่วยรบแบบกองโจรที่คอยตัดกำลังและสร้างความเสียหายให้ศัตรูจากภายในพื้นที่เอง
เป็นการผสมผสานยุทธวิธีที่สมบูรณ์แบบสำหรับเมืองหน้าด่านเลยนะครับเนี่ย
ที่สุดเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากครับ มันทำให้เห็นว่าเมืองนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาในสงครามจริง ๆ แต่ว่า เมืองเมืองหนึ่งคงไม่ได้มีแค่เรื่องรบอย่างเดียวตลอดไปใช่ไหมครับ กุยบุรีมีช่วงเวลาที่สงบสุขหรือมีบทบาทด้านอื่นบ้างไหม
นี่แน่นอนค่ะ และนี่คืออีกมิติที่น่าสนใจของเมืองนี้เลย ถ้าเราไล่ดูตามไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ จะเห็นว่าสถานะของกุยบุรีเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ยุคแรกสุดที่พอจะมีหลักฐานอ้างอิงก็มาจากพงศาวดารฉบับฟานฟลีต สมัยพระเจ้าปราสาททอง
ครับ
ที่เล่าถึงตำนานเจ้าอู่ทองว่าเคยเดินทางมาที่เมืองกุย แต่ก็ยังเป็นแค่ตำนานที่ค่อนข้างคลุมเครือค่ะ
แล้วที่ปรากฏชื่อแบบเป็นทางการจริง ๆ คือตอนไหนครับ
หลักฐานชัดๆ ครั้งแรกคือสมัยสมเด็จพระนเรศวรค่ะ มีบันทึกว่ากรมการเมืองกุยบุรีส่งใบบอกเข้ามาที่เมืองหลวง แต่ตอนนั้นสถานะก็ยังเป็นแค่เมืองด่านเล็กๆ เจ้าเมืองมียศแค่กรมการเมือง ไม่ได้เป็นถึงพระยาเหมือนเมืองใหญ่ๆ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ ที่ทำให้เมืองเล็ก ๆ แห่งนี้กลายเป็นเมืองสำคัญขึ้นมาได้
จุดเปลี่ยนจริงๆ เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ ราวๆปีพศ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ตอนนั้นสถานะของกุยบุรีกระโดดขึ้นมาแบบพลิกฝ่ามือเลย
อ๋อ
เหตุผลไม่ใช่เรื่องการทหารแต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆ เพราะมีการค้นพบสิ่งที่เรียกว่าพืชทองคำที่บางสะพานค่ะ
หมายถึงทองคำจริงๆเหรอครับ ค้นพบเหมืองทองที่นั่น
ใช่แล้วค่ะ คือแหล่งทองคำธรรมชาติเลย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย บางสะพานยังขึ้นตรงกับเมืองกุยบุรีอยู่ การค้นพบครั้งนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ จากเมืองหน้าด่านกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญทันที
โห นี่มันพลิกผันสุดๆเลย แล้วผลกระทบมันชัดเจนขนาดไหนครับ
ชัดเจนมากในระดับโครงสร้างการปกครองเลย พงศาวดารบันทึกไว้เลยว่า เจ้าเมืองกุยบุรีได้รับการเลื่อนยศจากกรมการเมืองธรรมดาขึ้นเป็นถึงพระยาวิเศษสมบัติ
พระยาวิเศษสมบัติ
ใช่ค่ะ ยศนี้สะท้อนโดยตรงเลยว่า เมืองนี้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องรบ แต่มีสมบัติที่มีค่าสำหรับอาณาจักรด้วย
อืม
นอกจากนี้พวกบันทึกของชาวต่างชาติก็ช่วยยืนยันความมีตัวตนของเมืองนี้ได้ดี อย่างแผนที่ของฝรั่งเศสสมัยพระนารายณ์ก็มีชื่อเมืองคุโย
คุโย
ค่ะ หรือบันทึกของสังฆราชแห่งเบริส เมื่อปีพศ สองพันสองร้อยห้า ก็บอกว่าเมืองกุยมีกำแพงไม้ล้อมรอบ มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ สองร้อย หลัง
เป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ จากเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายสงคราม กลายมาเป็นเมืองทองคำที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ หลังจากผ่านเรื่องราวทั้งหมดมา ทั้งสงคราม ทองคำตำนานวีรบุรุษ ทุกวันนี้ถ้าเราไปที่กุยบุรี มันยังเหลือร่องรอยของอดีตที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ให้เห็นบ้างไหมครับ หรือว่ามันถูกความเจริญสมัยใหม่กลืนไปหมดแล้ว
ถึงจะเลือนลางไปมากตามกาลเวลานะคะ แต่ร่องรอยยังไม่หายไปซะทีเดียวค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ เนินดิน ป้อมยันทัพพม่าที่เราคุยกันไป
ครับ เนินดินนั้น
ถึงจะยังไม่มีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างจริงจัง แต่การที่มันยังตั้งอยู่ที่เดิม ก็เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานจากประวัติศาสตร์แล้ว ซึ่งตอนนี้คนในท้องถิ่นก็เห็นความสำคัญ มีการสร้างกำแพงเมืองจำลอง กับศาลเจ้าเมืองขึ้นมาใกล้ๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในอดีตค่ะ
แล้วที่วัดกุยบุรีล่ะครับ ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดเลย ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
วัดกุยบุรียังคงเป็นหัวใจของเมืองเหมือนเดิมค่ะ และที่นี่ยังเก็บหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันความเก่าแก่ของตัวเองไว้ได้หลายอย่าง ที่ชัดที่สุดคือใบเสมาที่ทำจากหินทรายแดง ซึ่งรูปแบบศิลปะมันฟ้องเลยว่าเป็นของสมัยอยุธยาแน่นอน
อ๋อ ดูจากศิลปะได้เลย
ใช่ค่ะ หรือฐานอุโบสถหลังเก่าที่ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่แบบโบราณ นี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่ง
แล้วพวกพระพุทธรูปล่ะครับ มีอะไรที่เก่าแก่ถึงยุคนั้นไหม
มีค่ะ มีพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินทรายแดง ซึ่งเป็นวัสดุที่นิยมกันในสมัยอยุธยา แต่ปัจจุบันมีการบูรณะฉาบปูนปิดทองทับไปแล้ว ทำให้เรามองไม่เห็นเนื้อหินเดิม
อืม น่าเสียดาย
ค่ะ แต่ก็ถือเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงวัดนี้เข้ากับยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี มันเหมือนกับว่าวัดนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตของเมืองเลย
นอกจากโบราณวัตถุที่จับต้องได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีมรดกทางความเชื่อที่ยังแข็งแรงมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และบางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ยังเหลืออยู่ นั่นคือความศรัทธาต่อหลวงพ่อในกุฏิ ท่านเป็นเกจิอาจารย์สมัยอยุธยาตอนปลายที่ชาวบ้านนับถือกันมาก และความเชื่อนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่ถูกสืบทอดผ่านประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมือง
ประเพณีอะไรครับ
คือประเพณีแห่เครื่องสักการะหลวงพ่อในกุฏิที่จัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน ห้า ประเพณีนี้เป็นเหมือนสายใยที่มองไม่เห็น มันดึงคนรุ่นใหม่ให้กลับไปเชื่อมต่อกับประวัติศาสตร์และรากเหง้าของตัวเอง ทำให้เรื่องราวของเมืองกุยบุรียังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้เป็นแค่ตัวหนังสือในพงศาวดาร
พอได้ฟังทั้งหมดนี้ ภาพของกุยบุรีมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากตอนแรกที่นึกว่าเป็นแค่เมืองผ่านเล็กๆ ตอนนี้มันกลายเป็นเมืองที่มีหลายมิติมาก เป็นทั้งป้อมปราการเหล็ก เป็นฉากของวีรกรรมที่น่าขนลุกของขุนรองปลัดชู และเสือกุย แล้วยังเคยเป็นเมืองทองคำที่มั่งคั่งอีกด้วย
ติดประต่อเรื่องราวจากหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์ทั้งโบราณคดีพงศาวดารและตำนานที่คนยังเล่ากันอยู่ มันทำให้เรื่องราวของกุยบุรีมีเสน่ห์แล้วก็ลึกซึ้งน่าค้นหามากค่ะ
ครับ มีประเด็นหนึ่งจากการคุยกันวันนี้ที่ยังติดอยู่ในใจผม คือเรื่องที่ขุนรองปลัดชูทำพิธีทางไสยศาสตร์ที่วัดกุยบุรีก่อนออกรบ เรามักจะมองว่าสงครามคือเรื่องของอาวุธ กลยุทธ์ และกำลังพล แต่เรื่องนี้มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า หรือจริง ๆ แล้วมันมีสนามรบอีกแห่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็น นั่นคือสนามรบในใจของทหารเอง
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ ซึ่งก็คงทิ้งไว้เป็นคำถามปลายเปิดให้เราไปขบคิดกันต่อ ว่าความเชื่อทางจิตวิญญาณและวิทยาคมในสมัยนั้น มันเป็นแค่เรื่องงมงาย หรือจริง ๆ แล้วมันคือยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่ง ในการสร้างขวัญและกำลังใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะสำคัญไม่แพ้ดาบหรือปืนใหญ่เลยก็ได้
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ